สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ
นี่ค่ะหมอนวด
วันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองบอน ตำบล
หนองแก้ว
ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็ มาใช้บริการนวดเพื่อสุขภาพนะครับ ปรากฏว่าพอนวดนวดแล้วเนี่ยสบายตัวเป็นอย่างมากนะครับเพราะหมอนวดนะครับเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี นอกจากจะมีนวดเพื่อสุขภาพแล้ว ก็มีตู้อบสมุนไพรไว้บริการ ผมมาพิสูจน์แล้วว่าร้านนี้ดีจริงๆนะครับ เป็นหมอนวดที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของร้านเบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์หกสอง หก
ศูนย์หกสอง
หกเก้าห้า
หกเก้าห้า
หกห้าสี่สี่ค่ะ
หกห้าสี่สี่ คุณพี่ลีจะคอยบริการนะครับ ถ้าหากว่าท่านมีปัญหา ไม่สบายตัวปวดแข้งปวดขาไม่สบายตัวแล้วนึกถึงร้านฐิตารีย์บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ